ถ่ายหน้าพี่เลยซูม
เปิดรายการนี้เปิดรายการนี้เปิดรายการ
สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับรายการคนอวดหมี วันนี้ผมก็มา
คนเงียบอ่ะเงียบกันไปอ่ะ เงียบกันไปอ่ะขนลุกอ่ะ อายนะ
กูนอนเตียงอ๋ออ๋อ
เดี๋ยว วันสุดท้ายแล้วขาดอีก900วิวขอช็อตเด็ดๆเลยวันนี้
ได้จัดไป
อ่ะมาเราเริ่ม
เป็นสไปเดอร์แมน คุณครับข้างหน้าครับ
มีอะไรครับ
คุณครับคุณครับคุณครับ
โอ้ย
หนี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 บ้านหนีหนี คุณหนีคุณ
เอ้าตากล้องล่ะตากล้อง
ตากล้องหาย
ตากล้องไปไหน
ตากล้องตากล้องตากล้อง
ตากล้องอยู่ไหนเดี๋ยวตากล้อง
ตากล้องตากล้องลืม
เดี๋ยวตากล้องที่ไหนวะ Action
ใครอยากเป็นเศรษฐี
เอาใหม่ครับขอจริงจังกว่านี้ครับขอจริงจังกว่านี้ครับ 3 2 1 Action
จริงจังเหรออ่ะ ฮะ
นี่พูดไว้ใส่
ได้ โอ้นี่มันมีกับดักตรงนี้มีกับดักตรงนี้
อ๋อ
กูขี้เกียจจะช่วยมึงละ
ทุกคน
ไข่แม่งจะบ้าเดินไปติดทรงๆซ้ำๆอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวส่องไปส่ง
โอ้โอ้
เฮ้ยกูจู
โอ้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 
ไปละไปละไปละ
โอ้
ไปละ
โอ้
ไปละ
กูไปแล้วกูไปแล้ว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 โอ๊ยโอ๊ยอ้าว เราเจอเครื่องจักรอะไรบางอย่างนะครับตรงนั้น ซึ่งผมคิดว่าไอ้เครื่องจักรนี้คงจะไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับเราก็สามารถที่จะ เดินเข้าไปดูอย่างใกล้ชิดได้นะครับ
ฮัลโหลครับพูดนะครับฮัลโหลครับพูดไหนพูดไหนครับ